This is a battleground. I'm caught in the crossfire. My words are weaponry, and I'm waiting patiently.
โอเคฮะก็ขอสวัสดีผู้ทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาสู่รายการตั๋วอั๊ว ตั๋วลื๊ออานะฮะก็เป็นรายการที่มาช่วยเพื่อนๆนะฮะให้ เขาเรียกว่าอะไรหายข้อสงสัยดีว่าเฮ้ยจะซื้อตัวอะไรดีนะฮะสำหรับตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ผมอยากจะแนะนำให้ซื้อตัวนั้นแล้วกันนะฮะต้องบอกว่าเป็นแนะนำเนาะไม่บังคับให้ซื้อ แล้วเราก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยซื้อแค่คนเดียวก็สามารถพาเพื่อนๆอีกห้าคนดูได้ด้วยนะฮะตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะก็เป็นรายการของ Dream League ผมเรียกว่า Dream League แล้วกันหรือว่าที่คนรู้จักก็เป็น Dream Hack นั่นเองนะฮะนี่ฮะสำหรับรายการนี้นะก็จะเป็นทางฝั่งของยุโรปนั่นเองนะก็มีหลายๆทีมที่น่าสนใจอยู่สิบสองทีมเลยนะฮะแล้วก็เริ่มกันวันที่สามมีนานี้แล้วนะฮะก็ใกล้มากแล้วนะเพราะว่านี่ก็สิ้นเดือนพรุ่งนี้แหละนะฮะอีกไม่กี่วันแล้วครับแล้วก็ชิงกันกว่า หนึ่งแสน ด้วยนะ หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยนะฮะสิบสองทีมที่น่าสนใจนะก็มี คลาวด์ ไนน์ อี จี นะฮะมีทีม Dog ซึ่งผู้เล่นก็จะมีในส่วนของ Misery นะฮะมีพายการ์ดมีเดมอนนะฮะอ่าที่น่าสนใจประมาณนี้นะแล้วก็มีมาช่วยเสริมทัพมีเมซันฟอกเก็ตแล้วก็สโมกลิกนะฮะนี่ก็เป็นในส่วนของทีม Dog นะแล้วก็มีทีม Liquid นะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะซึ่งวันนี้อาจจะได้อาจจะได้ดูด้วยนะเพราะวันนี้มีแข่งนะฮะแล้วมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งฮะยุโรปตะวันตกมีทีม Alliance นะฮะมี Fnatic นะฮะแล้วก็มี เอ็ม วาย เอ็ม นะ เอ็ม วาย เอ็ม มันก็เป็นทีมไลฟ์เก่านะฮะก็มีคริสนะฮะมี เอส มี Unicorn มินิแล้วก็ Exist นะฮะอ่านะอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจแล้วก็ Sigma นั่นเองนะส่วนทางฝั่งยุโรปตะวันออกนะฮะโอ้โหพลาดไม่ได้เลยครับนาวีฮะร็อกคิสนะฮะ Empire แล้วก็ Virtus Pro ฮะต้องบอกว่าทัวร์นี้นี่ได้เจอแน่ๆฮะสำหรับทางด้านของทีมนาวีกับ Alliance แล้วเผลอๆอาจจะไปในรอบเพลย์ออฟด้วยนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยซื้อตั๋วมาคุณยังสามารถทำให้ทีมที่คุณรักหรือว่าเฮ้ยกำลังเชียร์อยู่ถ้าได้อันดับ หนึ่งถึงหก นี้ได้เงินเพิ่มด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ยังมีโบนัสพิเศษคล้ายๆกับ ที ไอ สาม นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า หรือว่า สิบ ดอลนั่นแหละว่าง่ายๆนะฮะเทียบเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่ สามร้อยอ่าประมาณนั้นนะหารกันหกคนหนุกหนาเลยฮะดูกันยาวๆนะเรามาดูรายการนี้นิดนึงครับรายการของ Dream League ซีซั่นหนึ่งนี้นะฮะแข่งกันนี่เริ่มวันที่สามถูกไหมฮะรอบ Play Off นี่ไปวันเอ่อเดือนอะไรเนี่ย มิถุนาไหมนะเดือนเดือนหกเลยฮะอีกสักพักหนึ่งเลยนะสำหรับ DreamHack Summer นะฮะตอนไปอ่าในส่วนของรอบแลนก็อีกสักพักใหญ่แต่ว่ารอบในส่วนของรอบกลุ่มนะฮะที่เจอกันเนี่ยโอ้โหแข่งกันนานเลยฮะ นะฮะยาวมากครับสำหรับรายการนี้เนาะก็ซื้อกันได้นะฮะ ตั๋วอยู่ที่ นี่อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าเกมให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนจอเปลี่ยนจอผิดจอนะฮะ ไม่ขึ้นด้วยนะเออ เป็นไงล่ะ อืมเอาเป็นว่า แป๊บหนึ่งแอดใหม่นะฮะ ไม่ได้ด้วยนะไม่เอาแล้วครับผมไม่ง้อเกมแล้วฮะและ <laughs> นี่รายการอีกรายการที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนอีกหนึ่งรายการนะก็เป็นในส่วนของทางด้านนี่ฮะทางฝั่งเอเชียนั่นเองครับ เอ ซี จี นะฮะ Best of Best นะฮะก็มีทีมไทยอยู่ทั้งหมดสามทีมด้วยที่น่าลุ้นนะฮะนี่ก็มีสี่กลุ่มนะ A B C D นะฮะสามารถดูได้เลยก็สู่อีกแล้วฮะข้อมูลนะฮะกลุ่ม A นี่ไม่มีทีมไทยนะฮะ แข่งวันที่หนึ่งนี้แล้วครับต้นเดือนนี้แล้วก็ใกล้จะมาเจอกันแล้วนะสำหรับรายการนี้นะฮะ เราเปิดไปก่อนเนาะนี่ฮะกลุ่ม B นะฮะมีมิทรัสอยู่นะฮะกลุ่ม C ก็มีทางด้านของ Ideal นะฮะโอ้โหเจองานหนักเหมือนกันนะ นี่ก็มีทีมเพิ่มมาด้วยนะเกมทีวีไม่รู้ทีมอะไรเหมือนกันฮะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายครับมี Everlast ฮะ อ่า น่าดูมากนะฮะนี่ฮะมีเวลาบ่งบอกเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าจะแข่งพร้อมกันด้วยนะอืมนี่ฮะ ซี ที นี่ก็บวกหกไปสิบโมงเช้านะฮะเจริญนะฮะจังหวะนี้นะตื่นกันไหมก็ไม่รู้นะฮะวันที่หนึ่งนี่วันอะไรเนี่ย วันที่หนึ่งวันเสาร์พอดีนะวันหยุดด้วยนะฮะตื่นกันเช้าเลยนะนี่ก็แข่งกันวันหยุดรัวๆเลยนะฮะวันที่แปดอีกรอบก็เป็นเสาร์เหมือนกันนะฮะ วันหยุดสิบโมงเช้าไม่รู้จะดูกันหรือเปล่า <laughs> เออโอเคแจกของวันที่สามไหมก็แนวนั้นแหละฮะอืมแต่ไม่น่าจะไม่มีเพิ่มจากนี้ไม่น่าจะมีเพิ่มจากที่เขียนเอาไว้ฮะ น่าจะมีแค่ที่เขียนนี่แหละ เนี่ยฮะ น่าจะมีแค่สิบ สิบเป้าอันนี้นะ จากอื่นนี่น่าจะไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็มีในส่วนของแฟนตาซีด้วยซึ่งใครสงสัยก็มีในแฟนเพจ TGPL เรียบร้อยแล้วนะฮะมีคนสมิธายแปะมาให้แล้วนะฮะอธิบายอยู่นะฮะ โอเค เนาะน่าจะไม่มีอะไรอยากจะทำคลิปสั้นๆนะฮะในส่วนของรายการตัวอู้ตัวลื้อนะฮะก็อยากจะช่วยเพื่อนๆที่เคยสงสัยว่าจะซื้ออะไรดีนะฮะสำหรับตัวใหม่ก็แนะนำสองตัวอันนี้ฮะก็จะเป็นในส่วนของ ASUS Dream League กับทางด้าน เอ ซี จี Best of Best นั่นเองนะฮะอ้าวหาดึงไม่เจออ่านี่ฮะ อันนี้ผมจำไม่ได้รู้สึกว่าจะ หนึ่งจุดเก้าเก้า หรือเปล่าเนาะเข้าเกมไม่ได้อีกนะฮะเออ เดี๋ยวดูแป๊บ อ่า หนึ่งจุดเก้าเก้า ถูกแล้วนะฮะอันนู้นเนี่ยสิบดอลอันนี้นี่สองดอลนะฮะรวมเป็นรวมเป็นสิบสองดอลใช่ไหมหกคนก็แบ่งกันเลยฮะนะคนละหนึ่งถุยนะฮะคนละสองนะฮะหก สอง สิบสองอ่าโอเคเป๊ะเลยฮะเออง่ายดีใช่ไหมสองทัวร์ฮะแน่นอนแล้วก็ใกล้จะเริ่มแล้วด้วยนะฮะไงที่ใครยังไม่ได้ซื้อนะฮะก็ไปโคกันเลยครับหกคนนะฮะเพราะว่าจะเริ่มแล้วนะ เอ ซี จี ในวันที่หนึ่งนี้ฮะ อืมโอเคฮะคืนนี้ก็เดี๋ยวไว้รอกันรอถ่ายทอดสดแล้วก็ยังไงอย่าลืมให้กำลังใจเอเวอร์ลาสที่กำลังจะแข่งด้วยนะฮะส่วนผมเองเนี่ยเจอกันตอนเที่ยงคืนแน่นอนครับผมตอนนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับรายการนี้เนาะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ